ไลลาแม่มดน้อย ตอนตำนานยูนิคอร์น แม่คะ ในหนังสือนิทานที่ซื้อมาจากตลาดลาปัสเขาเขียนถึงยูนิคอร์นด้วยค่ะแม่
อ๋อ ยูนิคอร์นน่ะเหรอ มาไลลา ลูกมานั่งข้างๆแม่ตรงนี้มา แม่จะเล่าตำนานยูนิคอร์นให้ฟัง เอาไหมคะ
มาอย่างไวเลยค่ะแม่หนูชอบหนูอยากฟังหนูรอฟังอยู่นะ แม่คะ คุณนายเคที่ขอมาฟังด้วยคนนะ
วันนี้เคที่ขอฟังด้วยคนนะ เวโล
ได้สิจ้าคุณนายเคที่ มาแม่จะเริ่มเล่าให้ฟังนะคะ ยูนิคอร์นเป็นสัตว์วิเศษในตำนาน มีลักษณะคล้ายม้า แต่ตัวใหญ่กว่านิดนึง ชอบอยู่ในป่าลึกที่เงียบสงบปราศจากผู้คน มีสีขาวบริสุทธิ์ และมีเขาเกลียวที่กลางหน้าผากหนึ่งเขา ท่วงท่าสง่างาม หางและแผงคอเป็นสีเงิน และมันก็จะส่องประกายยามเมื่อต้องแสงแดดสวยงามมาก แต่มันก็มีอันตรายนะลูก เพราะว่าถ้าใครจ้องมองแล้วอ่ะจะมีอันตรายกับสายตา เขาของมันที่เป็นเกลียวอยู่ตรงหน้าผากเวลาต้องกับแสงแดด มันจะเกิดเป็นรัศมีออร่าล้อมรอบตัว ทำให้ดูสง่างามมาก เขาของมันแสดงถึงอารมณ์ด้วยนะลูก มันจะเปลี่ยนสีไปตามอารมณ์ของมัน ต้องคอยสังเกตดีๆ เขาว่ากันว่ามันดูดซับพลังงานจากดวงอาทิตย์เป็นอาหาร ยูนิคอร์นมันอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะ มันมีหลายตัวมีพ่อแม่แล้วก็ลูก และมันก็สื่อสารกันด้วยกระแสจิต สิ่งที่ทำให้ยูนิคอร์นเป็นที่รู้จักก็คือของวิเศษของมัน ก็คือเขาเกลียวของมันที่กลางหน้าผากนั่นแหละ มันเป็นของวิเศษที่มีสรรพคุณเยียวยา ความเจ็บป่วยต่างๆ หรือความเจ็บปวดจากบาดแผลต่างๆ หายได้ในทันที และเขาก็เชื่อกันว่ามันสามารถดูดพิษต่างๆได้ ดังนั้นมันถึงเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วๆไปในสมัยนั้น และออกตามล่ายูนิคอร์นก็เพื่อสิ่งนี้ มันจึงลดปริมาณลงอย่างรวดเร็ว ถึงแม้มันจะวิ่งเร็วดั่งสายลม ว่ากันว่ามันเหมือนกับวิ่งไปบนอากาศโดยที่เท้าของมันไม่แตะพื้นเลย แต่มันก็ยังแพ้เด็กสาวพรหมจรรย์ เพราะถ้ามันได้กลิ่นสาวพรหมจรรย์ มันจะเชื่องไปเลยโดยทันที ลืมไปเลยว่ามันคือยูนิคอร์นสัตว์วิเศษ มนุษย์ใช้สาวพรหมจรรย์เอาไปล่อมันยามที่ต้องออกไปล่า และยามที่มันต้องโดนตัดเขาออกไป มันก็จะตายโดยทันที แต่ในกรณีที่มันเป็นตัวเลือกที่จะรักษาบุคคลที่มีคุณค่าคู่ควร มันจะสละเขาของมันโดยทันทีเพื่อรักษาโดยที่มันไม่ตาย มนุษย์ที่เข้าไปล่ายูนิคอร์นกลัวเลือดของมันมากที่สุด เพราะเลือดของมันเป็นพิษ ถ้ากระเด็นไปถูกคนคนก็จะตายโดยทันที แต่ถ้าหยดลงพื้น พื้นบริเวณนั้นก็จะแห้งเหือดไหม้เป็นวงกว้าง และสิ่งมีชีวิตรอบข้างเช่นหญ้าหรือแมลงต่างๆ ก็จะตายโดยทันที มันมีสองแบบนะลูก คือแบบที่มีปีก เรียกว่าอัลลิคอน และแบบที่ไม่มีปีกทั่วๆไปเรียกว่ายูนิคอร์น จะมีปีกหรือไม่มีปีก เวลามันวิ่ง มันก็เหมือนกับเหาะไปในอากาศเหมือนกัน แต่อัลลิคอนมันก็จะบินสูงดุจดั่งนก นี่แหละ คือยูนิคอร์นกับอัลลิคอร์นนะลูก ที่แม่พอจะรู้ข้อมูลมาก็ประมาณนี้นะ อ๋อลืมบอกไปเวลาไลลาไปโรงเรียนนะลูก ลูกลองสังเกตไม้กายสิทธิ์ของอาจารย์ใหญ่ นั่นแหละก็คือเขาของยูนิคอร์นนั่นเอง ลองสังเกตดีๆนะลูก
แม่คะ ยูนิคอร์นและอานิคอร์นตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าคะ แล้วมันอยู่ที่ไหนคะ หนูอยากจะไปหามันหนูอยากเห็นจังเลย หนูชอบอาลีคอร์น
แม่ก็ไม่แน่ใจนะลูกว่าตอนนี้ยังจะมีอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันไปหลบอยู่ที่ไหนสักที่ และมันก็เป็นสัตว์ในตำนานชอบอยู่ในป่าลึกที่เงียบสงบปราศจากผู้คนซะด้วย
มันต้องมีจริงสิแม่ เพราะว่าอาจารย์ใหญ่ยังมีเขาของมันอยู่เลย
เออ นั่นสิลูกแม่ก็ลืมคิดไป อ๋อ แม่ลืมบอกไปลูก ยูนิคอร์นกับอาลิคอร์นมีอายุหลายร้อยปีเลยเชียว ไม่แน่ เราอาจจะได้เจอมันสักครั้งหนึ่งก็ได้นะลูกในชีวิตนี้ และนี่ก็เป็นตำนานของยูนิคอร์นที่เล่าสืบต่อกันมา ที่แม่พอจะรู้นะลูก
หนูว่ามันต้องมีจริงนะแม่ มันไม่ใช่แค่ตำนานธรรมดาธรรมดานะแม่ คุณนายเคที่ วันหยุดนี้เราออกตามล่าหายูนิคอร์นกับอาลีคอร์นกันดีกว่าไหม
ก็ดีเหมือนกันนะไลลา ฉันก็อยากจะเห็นยูนิคอร์นเหมือนกัน
แม่ก็จะไปด้วย แม่ก็อยากเห็นยูนิคอร์นเหมือนกันนะลูก และลูกจะไปตามหามันที่ไหนล่ะคะ
น่าจะเป็นป่าแถวแถวคริสตัลเลกอะค่ะแม่น่าจะมีนะ หรือไม่ก็จะเป็นป่าดาร์กวูดนะแม่
ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคลูก เอาอย่างนั้นก็ตามนั้นเลย ลูกไปเมื่อไหร่บอกแม่ด้วย แม่จะตามไป
ได้เลยค่ะแม่
วันนี้ดึกแล้วนะลูก ลูกกลับไปนอนเถอะนะ Good night จ้ะ
คุณนายเคที่สงสัยคืนนี้ฉันคงต้องฝันเห็นยูนิคอร์นแน่ๆเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอไลลา และพรุ่งนี้เช้าก็อย่าลืมเล่าให้เคที่ฟังด้วยนะ
ได้เลยคุณนายเคที่ <laughs> ฮ่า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 